อาจารย์ครับ
เฮ้ยตกใจเลย อะไร
<laughs> แล้วก็
เป็นไร
ลัคนาราศีกับ
อะไร
อะไรนะครับ
อะไรอ่ะ โผล่มาลัคนาราศีอะไร
ลัคนากับราศีต่างกันยังไงครับ
ลัคนากับราศีต่างกันยังไง
ใช่ครับ
ลัคนากับราศีต่างกันยังไงเอางี้ผมเปรียบเทียบให้ฟัง คำว่าราศีเนี่ยอย่างที่เวลาเราฟังในทีวีหรือว่า ดูตามนิดมันก็กินแล้วมันจะถามเพื่ออะไรเนี่ยตั้งใจฟังหน่อยวะ
ฟัง ฟังอยู่ครับ
คือคำว่าราศีก็เหมือนกับระหว่างวันที่เท่านี้เท่านี้
ครับ
คือเขาดูตอนที่ดวงอาทิตย์มันโคจร
ครับ
แต่คำว่าลัคนาเนี่ยเขาคำนวณจากเวลาเกิดด้วย
ครับ
อย่างกุมารเกิดวันที่เท่าไหร่
22ครับ
เดือน
ธันวาครับ
22 ธันวาถ้าเกิดเป็นราศีมันก็เป็นธนูไง
ครับ
22 ธันวาถ้าเป็นราศีมันเป็นธนู
ครับผม
แล้วเกิดกี่โมง
13 13ครับ
13 13อันนี้มันลาซาด้านี่หว่า
<laughs>
13 13อย่างเงี้ยลัคนามันน่าจะไปอยู่ที่เมษ เพราะว่าลัคนามันจะเปลี่ยนไปทุก2 ชั่วโมงเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีเมษเข้าใจยัง
อืม เข้าใจแล้วครับ
แล้วถ้าได้เวลาไอ้กุมารเองถามเนี่ยก็รู้แล้วว่าเวลาดูดวงเนี่ย ต้องเอาจากลัคนา
ครับ
นะถ้ารู้ลัคนาแล้วฟังลัคนาเลย
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ต้องยึดลัคนาทีนี้ว่าบางคนเนี่ย ไม่รู้ลัคนาตัวเองเนี่ยก็ ไปลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูรู้จักอินเทอร์เน็ตเปล่า
รู้จักครับ
คืออะไร
ไม่รู้อะไรให้ถามกูครับ Google
ไม่ถาม Google
ครับ
ก็ถามเข้าไปใน Google น่ะ มุกอะไรเนี่ย กูหมายถึงว่าพิมพ์ใน Google ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ถามว่า เนี่ยลัคนาราศีแล้วเดี๋ยวแล้วเขาก็จะให้เรากรอกเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงๆก็ ติดต่อมาที่โหราโหรา @โหราโหรา24เป็นกลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิงเอง เขาก็จะหาลัคนาให้ก็ไปคุยรายละเอียดกันเอาแต่ถ้ารู้ลัคนาแล้ว สุดยอด ลัคนาจะอยู่กับเราตลอดชีวิต
ครับ
จำเป็นที่จะต้องรู้ลัคนาเอ๊ะนี้รู้ใช่ไหมว่าตัวเองเป็นคนลัคนาอะไร
รู้แล้วครับ
ลัคนาอะไร
เมษครับ
แล้วที่ผ่านมาฟังอะไรมาตลอด
ธนู
คือเบอร์ ลัคนาเมษนะ
ครับ
เข้าใจยังเนี่ยปีนี้ดีด้วยเนี่ยลัคนาเมษเนี่ย
เข้าใจแล้วครับ ครับ
ปังเลยเนี่ย
ครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล